สวัสดีครับ นี่คือช่วงเวลาของท่านกับช่วงเวลาของ เอ ไอ สรุปให้ฟังนะครับ วันนี้ เราก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ แปด แล้วนะครับ หลายๆ อี พี คงจะถูกอกถูกใจท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ก็มาแต่เสียงอีกแล้วแหละ ไม่มีภาพ ฮ่าฮ่า ไม่มีภาพอีกแล้วนะครับ มีแต่เสียงมาให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ ทุกคนสงสัยไหมว่าทำไมรถสามล้อเครื่องถึงเรียกว่าตุ๊กตุ๊กนะครับ ถ้าใครสงสัยแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งติดตามกับทาง เอ ไอ สรุปให้ฟังได้เลยนะครับ วันนี้มาถึง อี พี ที่ แปด แล้วยังไงแล้วขอฝาก อี พี แรกๆจนถึง อี พี ที่ เจ็ด ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดเข้าไปฟัง ก็ลองเข้าไปฟังดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วน อี พี ที่ แปด นี้ กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของ ทำไมถึงเรียกว่ารถ ตุ๊กๆนะครับ สามล้อเครื่องเราเนี่ยแหละ ทำไมถึงเรียกว่ารถตุ๊กๆ ถ้าใครทราบแล้วก็สคิปผ่านไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่ทราบก็เดี๋ยวติดตามกับทาง เอ ไอ สรุปให้ฟังกับช่องของ ดีเจต่ายผู้ชายสาย ไอ ที นะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชม รับรับชม รับฟังกันก็อย่าลืมกด subscribe กันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดสมัคร หรือว่ายังไม่ได้กดติดตามกดแจ้งเตือนก็ รบกวนด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับดีเจต่ายทำคลิปดีๆแบบนี้ เสิร์ฟถึงหูท่านผู้ฟังนะครับอ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราลองไปติดตามกันเลยว่าทำไม เราถึงเรียกเจ้าสามล้อเครื่องนี้ว่ารถตุ๊กๆครับ ไปติดตามกันเลยครับ
ทำไมถึงเรียกว่ารถตุ๊กตุ๊ก มาไขปริศนาไปพร้อมกัน คำว่า ตุ๊กตุ๊ก นั้นไม่ได้เป็นชื่อทางการของรถสามล้อเครื่องแต่เป็นชื่อเล่นที่ติดปากของคนไทยและชาวต่างชาติที่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ของรถคันนี้เป็นหลัก เหตุผลที่เรียกว่า ตุ๊กตุ๊ก นั้นมาจากเสียงของเครื่องยนต์เองค่ะเสียงเครื่องยนต์ของรถสามล้อเครื่องจะมีเสียงดังเป็นจังหวะ ตุ๊กตุ๊กตุ๊กซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากรถชนิดอื่นๆ เมื่อได้ยินแล้วก็จะนึกถึงรถคันนี้ได้ทันที และด้วยความที่เสียงนี้ติดหูและจำง่ายจึงกลายเป็นชื่อเรียกขานที่นิยมใช้กันมาจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีปัจจัยอื่นๆ ที่ทำให้ชื่อ ตุ๊กตุ๊ก ติดปากมากขึ้นอีกด้วยเช่น ความน่ารักของชื่อ ชื่อ ตุ๊กตุ๊ก ให้ความรู้สึกที่เป็นกันเองน่ารักและจำง่ายจึงเป็นที่ถูกใจทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ ความเป็นเอกลักษณ์ เสียง ตุ๊กตุ๊ก เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของรถสามล้อเครื่องทำให้แยกแยะจากรถชนิดอื่นได้ง่าย การเผยแพร่โดยสื่อ สื่อต่างๆ ทั้งภาพยนตร์ละครหรือรายการโทรทัศน์มักจะใช้ชื่อ ตุ๊กตุ๊ก ในการเรียกรถสามล้อเครื่องทำให้ชื่อนี้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย แม้ว่าชื่อ ตุ๊กตุ๊ก จะไม่ได้เป็นชื่อทางการแต่ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยไปแล้ว และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกโดยเฉพาะในหมู่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยือนประเทศไทย สรุปแล้วการที่เราเรียกรถสามล้อเครื่องว่า ตุ๊กตุ๊ก นั้นเป็นผลมาจากเสียงเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์และความน่ารักของชื่อซึ่งทำให้ชื่อนี้ติดปาก และเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวของ เอ ไอ สรุปให้ฟังวันนี้คงจะถูกอกถูกใจ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ เรื่องบางเรื่องนะครับอาจจะไม่เกี่ยวกับ ไอ ที แต่ก็อยากจะทำอะไรที่มันแหวกแนว หรือว่าเรื่องแปลกๆกันบ้างนะครับ เพราะว่า ไอ ที ก็มีคนทำหลายคนแล้ว แต่ผมจะสอดแทรกเรื่องอื่นๆเข้ามานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ เอ ไอ สรุปให้ฟัง เพราะว่าในแต่ละคลิปนั้นใช้ เอ ไอ ทำทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ได้ใช้ เสียงมนุษย์เลยนะครับ ใช้ เอ ไอ จริงๆ เสียงผมเนี่ยเป็นเสียงมนุษย์ นะ ยังไม่ใช่ เอ ไอ ยังเป็นเสียงมนุษย์อยู่ แต่ในการอ่านในการหาข้อมูลเนี่ย เอ ไอ ทั้งนั้นนะครับ ก็น่าจะอยู่ในหมวดของ ไอ ที ได้เนาะ เพราะว่าใช้ เอ ไอ มา แต่ว่าเรื่องอาจจะไม่ใช่ ไอ ที แต่กระบวนการในการผลิตก็ใช้ ไอ ที ผลิตทั้งนั้นนะครับ สำหรับใครที่รู้แล้วนะครับ ก็กดข้ามไปได้เลย แต่ถ้าใครที่ยังไม่รู้ก็ฟังกันไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ดีเจต่ายก็เข้าไปหา ติดตามกันง่ายๆเลยนะครับ โดยเข้าไปที่ YouTube ไม่ว่าจะเป็นทางมือถือหรือทางคอมพิวเตอร์นะครับ ไปที่ช่อง Search นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า ดีเจต่าย แล้วก็ติดกันเลยนะครับ ผู้ชายสาย ไอ ที นะครับ หลังจากนั้นแล้วให้เรา Enter เข้าไปนะครับ เราก็จะเจอช่องของ ดีเจต่าย ก็อย่าลืมไปกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อคลิป ต่างๆ จะได้ถึงหูท่านผู้ฟัง อย่างก่อนเพื่อนนะ <laughs> ก่อนใครนะครับ หรือว่าใครสามารถติดตามทางออนไลน์ก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแท็บ To Read นะครับ หรือว่าจะเป็นทาง Facebook ในกลุ่มต่างๆ ไลน์ในกลุ่มต่างๆนะครับ ที่ เสียงของ ดีเจต่ายจะดังไปถึงก็ ยินดีนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่อยากติดตามช่อง YouTube โดยตรงก็ ไปติดตามที่ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ก็ได้ มิดดีก็ได้นะครับ แล้วก็ อีกหลายๆเพจนะครับ ที่ เกี่ยวกับเรื่องราวของคอมพิวเตอร์นะครับผม อืม แต่เรื่องราวของ เอ ไอ สรุปให้ฟัง ถ้าเรื่องไหนไม่เกี่ยวกับ ไอ ที เนี่ย ผมก็จะไม่พยายามลงในกลุ่มที่เป็นเกี่ยวกับ ไอ ที แล้วกัน นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวท่านผู้ฟังจะบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับ ไอ ที เลยดีเจต่าย เอามาลงทำไม กลุ่มนี้เขาต้องการแต่เรื่องราวของ ไอ ที มันก็ถูกครับ แต่ว่า ผมก็อยากจะให้ฟัง อ่า หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ไอ ที ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับ ถึงแม้มันจะไม่เกี่ยวกับ ไอ ที แต่มันก็ใช้ ไอ ที เป็นตัวผลิตนั่นเองอะ เพื่อไม่ไม่อะไรนะ ไม่ขัดใจท่านผู้ฟังก็ เรื่องนี้ผมก็จะไม่เอาลงช่อง ไอ ที แหละ <laughs> แต่จะเอาลงในช่อง อ่าทั่วๆไปอย่างแถบทูริสเนี่ยผมลงแน่นอนนะครับหนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus มิดดีเนี่ย ผมลงแน่นอนนะครับแต่เรื่องกลุ่ม ไอ ที ต่างๆเนี่ยผมจะไม่ลง นะครับเอาไว้รอติดตามกันในคลิปที่เป็น ไอ ที ล้วนๆนะครับเพื่อจะได้ไม่ไป สะกิดต่อมบางต่อมของท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่บอกเฮ้ยกลุ่มนี้เป็นของ ไอ ที อย่างเดียวนะ ไม่ใช่เป็น กลุ่มไร้สาระอะไรงั้นโอเคครับตามนั้นเลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากฟังเรื่องราวของ เอ ไอ สรุปให้ฟังก็อย่างที่ผมบอกครับติดตาม ในช่องทางต่างๆของดีเจต่ายได้เลยนะครับผม คลิปนี้ถ้ามีสิ่งใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ